ยามีน กฤษฎาคัมแบ็กวอลเลย์บอลชายไทยนำทัพ 12 หนุ่มไทย บู๊เอเชียนเกม 2022 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลชายเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจว 2022 หนุ่มไทยอยู่ในกลุ่ม E ร่วมกับกาตาร์และฮ่องกง ซึ่งจะแข่งขันระหว่างวันที่ 19-26 กันยายน คัดเอาอันดับ 1-2 ของแต่ละกลุ่ม ผ่านเข้ารอบ 12 ทีมสุดท้าย สมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ประกาศรายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลชาย เข้าร่วมแข่งขันมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 ณ เมืองหางโจวประเทศจีน ไฮไลท์คือการกลับมาของยามีน กฤษฎานินสวัย บอลเร็วตัวเก่งของทีม ที่ไม่มีชื่อในทีมลูกยางชายไทย ชุดทำศึกวอลเลย์บอลชายชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย 2023 ครั้งที่ 22 เนื่องจากเจ้าตัวอยากพัก และอยากให้น้องๆได้โชว์ฝีมือ โดย 12 รายชื่อมีดังนี้ 10 เอกอนุชพรหมจันทร์ จ่าอากาศตรีนภาเดชพินิจดี 10 เอกบุญยฤทธิ์วงศ์ทร พลทหารธนทัศน์ทวีรัตน์ จ่าอากาศโทมาวินมณีวงศ์ 10 เอกธนาพัฒน์เจริญสุข นายจักริดถนอมน้อย นายคริสโตเฟอร์อาลิปอุปคำ นายชยุทธคงเรือง นายอนุรักษ์พันลำ พลทหารอัศนพัฒน์จันทจร ขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ